โอเคครับ เดี๋ยวจะมาสอนวิธีสมัครเว็บ โดเนท นะครับ ง่ายๆเลยก็เข้ามาที่เว็บนะครับ แล้วก็กดสมัครเข้ามาก็จะมาเจอหน้านี้ใช่ไหมครับ เราก็ใส่อีเมล username password นะครับของเราเองนะ ส่วนเนี่ยไอเลข SteamID นะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีหานะครับ เราก็เข้าไปที่ Steam ของเราเปิดไปที่ดูโปรไฟล์นะครับ เนี่ยมันจะมาเจอหน้านี้นะ ให้เราคลิกขวาไปเลยครับตรงเนี้ย แล้วก็คลิกขวาปุ๊บ คัดลอก ยู อาร์ แอล ของหน้านี้ มาที่เว็บนี้ครับ w a c b a n e t นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ก็คือเอาลิงก์ Steam เราอะมากดค้นหา นี่ครับ ก็จะได้มาเนี่ยครับ ตรงนี้ ย้ำว่าตรงนี้นะครับ ต้องเป็นวงเล็บ hex เท่านั้นนะ เราก๊อปแค่เลขมาครับ เนี่ย จนถึงเลขเนี่ย เอามาใส่ แค่นี้ครับ คือเลข SteamID ของเรา แล้วเราก็กดใส่กรอกอะไรให้เรียบร้อย กดยืนยันไม่ใช่บอท กดสมัครเรียบร้อยครับผม